สาวท้องแก่อั้นไม่ไหวคลอดกลางบ้าน สุดช็อกก่อนคลอดไปโรงพยาบาล แต่ถูกไล่กลับสุดท้ายคลอดเองที่บ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นที่บ้านเรานะคะ สาวท้องแก่นะคะ ปวดท้องใกล้คลอดนะคะ ไปโรงพยาบาลแต่ถูกไล่กลับนะคะ บอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิดนะคะ ให้ปวดทีๆแล้วค่อยมาใหม่ สุดท้ายต้องคลอดเองที่บ้านนะคะ บนโลกออนไลน์นะคะ ได้มีการแชร์เรื่องราวสุดสะเทือนใจจากสมาชิกผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ที่ได้ระบุข้อความว่าคนทั้งคน โหดหดหู่สงสารนางได้ยินเสียงกรี๊ดแต่ละทีใจจะขาดแทน โรงพยาบาลนี่เลยนะคะ เขาทำเครื่องหมาย XXX นะคะ ไม่เอ่ยชื่อนะคะ บอกปากมดลูกไม่เปิด รอให้ปวดถี่กว่านี้ค่อยมาทั้งๆที่บอกว่ามีเลือดออกเป็นไง นอนไม่ถึงชั่วโมงคลอดกันกลางบ้าน ทำอะไรไม่ถูกสักคน หัวน้องโผล่ออกมาจนหลุด มาทั้งตัวกองที่พื้น จับก็ไม่ได้ ตัวแม่ก็จะช็อก ดีแค่ไหนที่หัวน้องไม่กระแทกพื้น ดีแค่ไหนที่แม่และเด็กยังรอด ทำเละเทะมาก โรงพยาบาลเขาก็ทำเครื่องหมาย XX อีกนะคะ กู้ภัยถึงกับยื่นถุงลกกับเลือดให้แล้ว บอกเอาไปให้มันดู ทำวุ่นวายไปหมด กลิ่นขาวเลือดล้าง10 รอบยังไม่หาย ไม่อยากนึกถึงตอนที่เบ่งออกมาจนหลุด ถ้าไม่เห็นกับตาตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาเชื่อเลยว่าเป็นแม่คนไม่ธรรมดาจริงๆ เธอเก่งสุดๆ แล้วก็มีเครื่องหมาย XXX เองนะคะ อดทนเก่งมาก คลอดเองแบบสดๆ หายเร็วๆ สู้ๆนะ ผ่านไปแล้วนะ ขอให้ปลอดภัย น้องสาวตัวน้อยๆ ด้วย Welcome Sister แล้วก็บอกวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 นะคะ นี่เลยนะคะ คลอดออกมากลางบ้านแบบนี้ คลอดเองด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ภายหลังเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะนะคะ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ บางคนก็บอกว่าสงสารแม่นะคะ บางคนก็บอกว่า เราคลอดแล้วทำไมโรงพยาบาลเป็นแบบนี้นะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก บางคนก็ อวยพรให้นะคะ บางคนก็ถามว่าถ้าคลอดแบบนี้จะใส่ชื่อแพทย์ทำคลอดว่ายังไงประมาณนี้นะคะ บางคนก็ ยุให้ฟ้องเลยประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่น่าคิดว่าจะเกิดขึ้นที่เมืองไทยของเรานะคะ แต่ก็เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ในสภาวะที่ โรคระบาดของโควิด -19 กำลังหนักในขณะนี้นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ คลอดลูกนี่เขาเชื่อว่าเด็กน้อยจะมาให้โชคนะคะ เขาก็แห่ตีเลขเด็ดนะคะ เพราะว่า คนโพสต์ไม่ได้บอกเลขบ้านนะคะ ชาว หวยนี่ชาวคอหวยนี่ก็ ตีกันเลยนะคะ บอกว่าคลอดลูกสาว เด็กจะมาให้โชคนะคะ บางคนก็บอกว่าเลขมงคลนี่น่าจะเป็นเลข1เลข6เลข7นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็บอกว่า เลขพวกนี้1667แล้วก็17ประมาณนี้นะคะ บางคนก็บอกว่า เลขพวกนี้จะมาให้โชคแน่นอนนะคะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนท้อง แก่นะคะ แล้วก็ปวดท้องไปโรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลให้กลับมาที่บ้านบอกว่าปากมดลูกไม่เปิดนะคะ และแล้วก็มาคลอดที่ บ้านคลอดกลางบ้านเลยนะคะ โดยที่ไม่มีใครทำคลอดให้นะคะ คลอดมาเองนะคะ นี่เลยนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ ขอให้เด็กน้อยคนนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกนะคะ สวัสดีค่ะ